สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีตุลท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะ ท่านใดที่เกิดในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกาท่านก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ชาวราศีตุลทุกท่านคะการเงินและโชคลาภของท่านในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นยังไงบ้างมารับฟังกันได้เลยนะคะสำหรับในเรื่องของการเงินนะคะช่วงมกราคมกุมภามีนาเมษาช่วงนี้ท่านเริ่มมองหาช่องทางใหม่ๆในการหารายได้เพิ่มนะคะมันจะมีภาระบางอย่าง ที่ทำให้ท่านนั้นต้องมองหาเส้นทางใหม่ๆในการหาเงินหรือว่าช่องทางการหารายรับเพิ่มนะคะแต่ข้อดีก็คือว่า ท่านมักจะมีโชคลาภ จากการพูดคุยการติดต่อ การเงินของท่านจะเปลี่ยนแปลงแต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นสำหรับสี่เดือนนี้นะคะที่สำคัญ บางท่านการเงินจะพลิกฟื้นใช้คำว่าพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือจากที่ภาระหนี้สินเยอะๆช่วงนี้ภาระหนี้สินของท่านจะลดลงนะคะบางท่านได้เงินจากต่างประเทศได้เงินจากโลกโซเชียลออนไลน์ได้เงินจากการพูดคุยการติดต่อการเดินทาง ท่านใดที่กำลังแก้ไขกับปัญหาด้านการเงินอยู่และอีรุงตุงนังไม่มี ข้อคือท่านดูดูแล้วหมดความหวังซะเหลือเกินสี่เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การเงินของท่านนะคะท่านจะแก้ไขกับปัญหาใหญ่ๆได้สำเร็จแต่ว่ารายจ่ายของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านจะหมดเงินไปกับการ คือมันจะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้น มีรายจ่ายที่เกี่ยวกับสุขภาพของคนในครอบครัวเกิดขึ้นนะคะ ข้อดีก็คือว่า รายจ่ายบางอย่าง จะหมดไปหรือไม่ก็จะจบลง ท่านอาจจะหมดภาระหนี้สินบางอย่างอาจจะหมดลงอาจจะหมดไปนะคะช่วงนี้ในช่วงสี่เดือนแรกของชาวราศีตุลการเงินเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะแต่อย่าประมาทด้านการใช้จ่ายสี่เดือนนี้นะคะเพราะว่าท่านมีดวงได้ใช้เงินก้อน มีได้ใช้เงินจำนวนเยอะๆอาจจะลงทุนหรือว่าซื้อทรัพย์สิน นะคะ ต่อมาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา โอ้สี่เดือนนี้นะคะ ท่านก็จะมีโชค ในเรื่องของการเงิน ช่วงครึ่งเดือนแรกการเงินท่านจะได้ แต่ท่านจะได้จากความสามารถใช่ไหมคะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านมีโชคมีลาภด้านการเงิน ได้เงินแบบฟลุกๆได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ บางท่านมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมด้านการเงิน นะคะ โอ้ลืมบอกไปในช่วงมกราถึงเมษา มีดวงได้เงินจากมรดกนะคะ มีคืออาจจะได้เงินจาก ได้เงินจากการสูญเสียบางสิ่งบางอย่างนะคะอ่ะเรามาต่อนะ พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา ท่านจะมีโชคลาภด้านการเงิน มีดวงได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ได้เงินจากการลงทุน และช่วงนี้ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะฉลาด หาเงินเก่ง ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ในการหาเงินเพิ่มขึ้น ได้เงินจากโลกโซเชียลออนไลน์จากต่างประเทศ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยหนุนหลังท่านด้านการเงิน แต่สิ่งที่จะเตือนท่านในช่วงนี้นะคะ ระวัง อย่าให้ใครกู้ยืมเงินเด็ดขาด อย่าไปทำอะไร อย่าออกหน้าออกตาแทนใคร ห้ามเซ็นค้ำประกันให้ใคร ระวังโดนแทงข้างหลัง ระวังโดนคดโกงในเรื่องของการเงิน ให้ระมัดระวังการเซ็นหนังสือสัญญาเรื่องเงินเงินทองทอง ระมัดระวังการเซ็นหนังสือเอกสารสำคัญสำคัญ เพราะมันจะเป็นการผูกมัดตัวท่าน การเซ็นหนังสือเอกสารช่วงนี้ถ้าท่านนะคะ ไม่อ่านให้รอบคอบ ท่านจะได้แก้ปัญหาในอนาคตแน่นอน มีโชคลาภมีข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทอง การเงินจะมีการขยับปรับเปลี่ยน รายรับของท่านจะเข้ามาเพิ่มมากขึ้น บางท่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง รายรับจากงานประจำจะสูงขึ้นนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยหนุนหลัง ข้อนี้โดดเด่นมาก และที่สำคัญช่วงนี้นะคะ ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ มีคนให้เงิน มีดวงได้เงินจากการใช้คำพูด บ้านรถที่ดินอสังหา จะนำมาซึ่งรายรับขายบ้านขายรถเซลล์ หรือท่านใดที่ตั้งใจที่จะขายทรัพย์สินนะคะ ช่วงนี้จะประสบความสำเร็จแต่ให้ระวังในสิ่งที่เตือนนะคะ ต่อมาในช่วงเดือนกันยาถึงสิ้นเดือนสิ้นปีถึงธันวาคมนะคะ ช่วงเดือนกรกฎาคมขออภัยค่ะ ช่วงเดือนกันยา ท่านจะมีโชคมีลาภมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโตนะคะ มีโชคลาภจากการเดินทางการติดต่อ และช่วงระยะเวลา สี่ เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อย ร้อยหกสิบเก้า นะคะ รายจ่ายของท่านในบางช่วงบางจังหวะค่อนข้างที่จะเยอะ ท่านจะต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่าย ทั้งเกี่ยวกับคนในครอบครัวหรือไม่ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการงาน และให้ท่านระมัดระวังจะทะเลาะกับคนรอบข้าง เรื่องเงินเงินทองทอง อย่าใจดีกับคนอื่นมาก จำ ถ้าจำเป็นที่จะต้องร่วมหุ้นลงทุนกับใครก็ตาม อย่าใช้คำว่าใจวัดใจ ท่านจะต้องทำหนังสือเอกสารสัญญาให้ชัดเจน ตกลงกันก่อน ตกลงกันได้แล้ว ทำหนังสือสัญญา จะคุยอะไรกับใครเรื่องเงินเงินทองทอง ท่านจะต้องละเอียดรอบคอบให้มากขึ้น เพราะว่า ช่วงกันยาถึงธันวารายรับของท่านจะเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะคะ มีดวงได้หยิบจับเงินก้อนโต มันจะมีข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทอง เป็นปีที่ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นด้านการเงิน แต่ไว้ใจคนไม่ค่อยได้ ถ้าไม่โดนแทงข้างหลัง ก็จะ ทะเลาะกับคนรอบข้าง รอบข้างเรื่องเงินเงินทองทอง ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือแม้แต่ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดนะคะ การเงินของท่านจะขยับดีกว่าช่วง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แน่นอน มีดวงได้ทรัพย์สินมีค่าในช่วงกันยาถึงธันวาคม ท่านใดที่ตั้งใจที่จะซื้อบ้านซื้อรถ ท่านใดที่ตั้งใจที่จะจัดการเรื่องทรัพย์สินมรดกต่างๆ จะประสบความสำเร็จ เป็นปีที่เหนื่อย เป็นปีแห่งการเริ่มต้น แต่ท่านจะเป็นการเริ่มต้นที่ดี แต่จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับท่านนะคะ มีรายรับใหม่ๆ จากช่องทางใหม่ๆเพิ่มขึ้น มีดวงได้เงินทุกขลาภด้วย ฉะนั้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอให้ท่านนะคะ ใช้ชีวิตอย่างมีสติอย่าประมาทเด็ดขาด ปีนี้เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลง เรื่องเงินเงินทองทอง บางท่านไม่เคยมีโชคมีลาภ ก็จะมีโชคมีลาภ ท่านใดที่ ยังไม่มีทรัพย์สินราคาแพงๆ เช่าบ้านอยู่ หรือว่า อ่า บางท่านเนาะ อาจจะได้ทองคำ อืม มัน มัน มันมีโชคมีลาภอ่ะ มันจะมีคำว่าได้เกิดขึ้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หลายๆท่านนะคะ ชีวิตความเป็นอยู่ของท่านจะดีขึ้น ท่านจะหายใจหายคอได้โล่งขึ้น เหนื่อยเหนื่อยแน่นอน แต่มันจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีตุลทุกท่านเฮงๆปังๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ